ดีค่ะคือช่องน้องพลอยแอนเพียลิเฮ้ยน้องพลอย
ไม่ต้องพูดอย่างนี้สิ
เออเออน้องพลอยแอนเพียลิ channel นะคะนะคะ
ไม่พลอย
เล่นละคร
พลอยไม่ใช่พี่พูดเอง
เอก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 เฮ้ยเช้าแล้วเดี๋ยวฉันรีบไปถูบ้าน เลยดีกว่า อย่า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  อย่าอย่า เอาเอาอย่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 า
ไม่เอา
อย่าอย่าอย่า โอเคเสร็จแล้วฉันก็แปรงฟันแล้วดูทีวีดีกว่า เอ้ย เธอมาดูทีวีอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่ดีเลยนะ ถูบ้านเสร็จยัง
ถูบ้านเสร็จตั้งนานแล้วค่ะ คุณนาย
อีแบบฉันไปอาบฉันอาบน้ำ
โอ๊ยต้องเรียนออนไลน์เรียนเลยดีกว่า เมื่อไหร่พี่ลีจะตื่นเนี่ย เล่มไหนเนี่ย พี่ฟ้าสายเล่มไหน
อ๋ออืมเล่ม แล้วเล่มสีชมพู
โอเค
เดี๋ยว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 วิชาอะไร
ภาษาอังกฤษ
อ๋อเล่มสีชมพู กับสีเขียว
เจ็บ
อยู่ข้างล่างไงอยู่ชั้นล่าง
ชั้นล่างเหรอ